ว้าวว้าวว้าว ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคุ้นหน้าคนดูมากนะครับ เหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านะครับ
ใช่
อะไรนะฮะ
น้องร้องเพลงได้
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่
ร้องด้วยกันไหม มาไหมมาไหม แอะไม่เอา สายหน้าแบบแบบยิ้มยิ้ม <laughs> ไม่เอา อยากลองด้วยเหรอครับ มาสิ มาสิ ร้องด้วยกันเปล่า อยากร้องเพลงอะไรครับ ไม่สนิทเหรอ มาสิ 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 มาดูมาดู มาดู มา ให้อะไร ได้อยากร้องเพลงอะไรนะ ไม่สนิทใช่ไหมอ่ะ งั้นงั้นร้องด้วยกัน เอานะ เธอจับผมอยู่ประมาณหกเจ็ดรอบแล้วนะ ได้ เออเอาเอาเอาคีย์อ่ะเธอร้องเธอร้องคีย์เธอ ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลยเราจะร้องเต็มเพลงกันจริงๆเลยเหรอ เฮ้ยเรามีเรามีเพลงไหมมีดนตรีไหมเพลงนี้ โอ้สบสบตาใครดีครับเนี่ย ชอบมากต่อให้โฟกัสตรงก็ถ่ายไม่ชัดถ้ามือเธอสั่นอย่างเงี้ย เชื่อเราสิ โอ้เธอเป็นตากล้องคนแรกที่มือสั่นมาก นี่ ขออีกรูปหนึ่งด้วยได้ไม่เป็นไร ได้โอเคเชิญครับเพลงไม่ต้องร้องละเอาร้องเล่นร้องเพลงกันมา ถ้าเธอรู้ว่าฉันรัก เอาเอาเราว่ามันเราว่าเอาคีย์เธอดีกว่าคีย์เธอ ถ้าถ้าถ้าคีย์ผู้หญิงคีย์ โอ้ในชีวิตไม่เคยร้องคีย์ผู้หญิงถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันมั้งไหม ถ้าเธอ อ่ะตอนนี้คีย์เราไม่เป็นไรแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยผิด สนิทใจจะเป็นเพื่อนกัน เพื่อนเธอ เธอเขินอะไรอ่ะ เธอเขินอะไรอ่ะ ลองไหมลองอีกทีไหมอีกทีหรือหรือเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงไหมเป็นเต่างอยไหมเป็น ยังไม่เคย ขอถูกเพลงซะด้วย ภาษาอังกฤษด้วยเพลงนี้นะครับเพลงเอ่อซิงเกิลที่ผมใช้ในตอนประกวดนะครับเอ่อซึ่งก็ชื่อเพลงว่ายังไม่เคยนะครับชื่อภาษาอังกฤษคือ บางทีเล่นก็ต้องก็ต้องดูเหมือนกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะข้ามไปนะครับยังไม่เคยใช่ไหมยังไม่เคยได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องคีย์อะไรมากยังไม่เคยไม่เคยก็เลยอยากลองนิดหนึ่งนิดหนึ่งอาจจะซึ้งมันตอนจบ ตรงคีย์แล้วไปอีกคีย์แล้ว อีกที่เจอหน้าเธอหน้าเธอต้องมีหวั่นไหวนิดหนึ่งต้องทำยังไม่รู้ อือ อ่าใช่ พอได้เจอระบบเริ่มรวนตับไตมันป่วนปันมากมายไม่รู้เรียกอะไรยังคงสงสัยที่มีอย่าหลบตาสิ เข้ามากวนได้ทุกวันเอ้าเหมือนไป ด้วยกันมา ก็เหมือนได้ทั่วรอบจักรวาลก็ยังไม่เคยได้รู้อาการนี้เรียกว่าใจชอบเธอใช่ไหม เหมือนเป็นไอน์สไตน์ได้พบได้เจอเรื่องใหญ่สำคัญ ที่อยากขอเธอมาช่วยกันแก้อาการไม่เคยส่งเสียงดังหนึ่งที ขอบคุณมากครับโอ้มือเย็นมาก ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย มือเย็นมากเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวเราไปส่ง อ่าหลีกหลีกทางให้เพื่อนโอเค ว้าวมือเปียกมากด้วย ขอบคุณมากนะครับ เราเอาเป็นว่าเราจะไม่ชวนใครขึ้นมาร้องเพลงพร่ำเพรื่อแล้วดีกว่า นะครับ กรี๊ดอะไรครับเนี่ย เอาเป็นลมเหรอครับ เป็นลมไปเลยเหรอ เป็นอะไร อ๋อสงสัยเขานั่งเขานั่งต่ำกว่าผมหน่อย เลยเห็นเหนียงนะครับแล้วก็ตกใจ ตกใจนะครับโอเคไหม ไม่เป็นลมนะครับถ้าเป็นลมยกมือนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรไหม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวด้านนู้นยื่นน้ำอืมอืมเอาเอาเอา อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วโอ้ ดื่มร่วมกันด้วยนะครับแสดงว่าสายปาร์ตี้บ่อยนะครับเนี่ยโอ้โหอ้าวใช่ เดี๋ยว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  โอเคงั้นเราร้องกันต่อเลยไหมฮะ เหมือนไปดาว ตึงตักตึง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 ขออ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะก็ยังไม่เคยได้รู้ปะตึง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 ปะตึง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  ปะดึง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 ปะดึงดึง จะไม่หยุดกันจริงๆเหรอครับ ไม่มีใครห้ามกันเลยเหรอครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับงั้นเราร้องกันอีกสักเพลงไหมฮะ เพลงต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมหยิบเพลงนี้มาร้องบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมรู้สึกชอบความหมายนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะร้องเพลงนี้มอบให้กับทุกๆคนอีกทีนึงนะครับเพลงนี้น่าจะเป็น อีกเหตุผลหนึ่งแหละที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ามันคงเป็นความรักนะครับร้องไปด้วยกันนะฮะ